ได้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างครับท่าน
เมื่อวานนี้ก็มีการรับรายงานตัวอย่างที่ผู้รายงานข่าวบางช่องได้นำเสนอไปแล้วนะครับรายงานตัว
ครับ
รอบแรกนะครับ581คนนะครับ แล้วก็ มีขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ในหลายส่วน
การรับเมื่อวานเนี่ยมันเป็นการรับเข้าเป็นตำรวจหรือว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงฮะท่าน
อ๋อมันเป็นเพียงขั้นตอนแรกครับเป็นผู้สอบข้อเขียนผ่าน ในจำนวน 1,000 กว่าคนเศษที่เรา ประกาศไว้ในบัญชีนะครับ
ของภาคไหนครับท่าน
ของทั่วประเทศเลยครับ ครับ
ครับ
ทั่วประเทศเลยแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็แบ่งส่วนมารายงานตัว581นะครับ ครับ
แล้วมาครบหรือยังครับท่าน
เมื่อวานนี้581ก็ มีบางส่วนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่เราทำลิสต์ไว้ ว่าอาจจะเกี่ยวข้องหรือสอบไปในทาง ไม่สุจริตนักเนี่ยก็มา บางส่วนก็มารายงานตัวแต่ว่าก็ได้ขอสละสิทธิ์ไปรับสารภาพและสละสิทธิ์ไปอะไรประมาณนี้นะครับบางส่วนก็ ไม่มาครับ
หมายถึงว่าทางคณะทำงานเนี่ยท่านพบร่องรอยข้อพิรุธเกี่ยวกับเรื่องการทุจริต ที่ภาค 5 หรือว่าภาพรวมยังไงฮะ
ครับก็คงจะเป็นร่องรอยตามที่ปรากฏทางสื่อทางอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็เอาไป ดำเนินการต่อไปตรวจสอบต่อนะครับแล้วก็จนได้กลุ่มเป้าหมาย จำนวนหนึ่งนะครับเรามีวิธีการที่จะตรวจสอบในรายละเอียดว่าเอ๊ะเราสงสัยอะไรยังไงกับใครบ้างเนี่ยมันมีอยู่กลุ่มหนึ่งอยู่แล้วแล้วเราก็พอถึงวันที่รายงานตัวเนี่ยเราก็มาดูว่าคนคนนี้ มารายงานตัวหรือเปล่า แล้วก็เราก็มีกรรมวิธี ที่จะเข้าไปซักถามข้อมูลต่างๆแล้วก็ จนกระทั่งบางรายก็ขอสละสิทธิ์ไปนะครับ
หลักฐานที่ปรากฏตามสื่อก่อนหน้านี้มันตรงกับ ข้อมูลที่ท่านได้สอบปากคำจนกระทั่งผู้เกี่ยวข้องรับสารภาพเลยอย่างนั้นหรือเปล่า
หลักฐานที่ปรากฏทางสื่อเหรอครับ
ครับ
ผมว่าบางอันก็ใช้ได้ฮะ
ฮะ
บางอันก็ใช้ได้บางอันก็ มันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับบางอันใช้ได้
คำว่าใช้ได้ของท่านช่วยขยายความหน่อยใช้ได้คือ
ก็อย่างที่เป็นโพยเฉลยอะไรพวกนี้เราดูแล้วก็ใช้ได้
เป็นคำตอบคำถามชุดเดียวกับในข้อสอบจริง
ผมใช้คำว่าใช้ได้นะครับ
แล้วอย่างกรณีที่มีการคัดเลือกว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยครับคะแนนของคนเหล่านี้สูงผิดปกติหรือว่ายังไง
เรามีกลุ่มคะแนนเรามีวิธีการอยู่นะครับแล้วเป็นวิธีการที่เราศึกษามาเก็บข้อมูลมาหลายหลายครั้งนะครับ แล้วก็ เชื่อว่ามีความ แม่นยำ พอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าไม่แม่นยำเขาคงไม่สละสิทธิ์ออกไป
การที่รับสารภาพเนี่ยรับสารภาพถึงขั้นไหนฮะท่านฮะ
ก็รับสารภาพว่า มีหลายประเด็นนะครับเพราะหลายคนนะครับ
ครับ ยกตัวอย่างนะท่าน
ก็รับสารภาพว่าเขา เขาทำไม่ได้จริงอะไรเงี้ย
วิธีการเข้าของเข้าสอบเขาที่เขาสอบได้เนี่ย
ตรงนี้คือวันนี้มันมีรับรายงานตัวอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอหลังจากวันนี้หน่อยจะสรุปรวบรวมแล้วก็จัดทำเป็นข้อมูลความเชื่อมโยงต่างนะครับ ให้มันครบเลยแล้วก็จะได้พูดคุยซะทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราข่าวออกไปแล้วเดี๋ยวมีการไหวตัวอะไรต่ออะไรตำรวจที่ทำงานอยู่หน้างานน่ะจะทำงานลำบาก
หลักฐานที่ท่านมีอยู่เนี่ยมันสามารถที่จะขัดเกลาและเชื่อมโยงไปถึงแถว2แถว3แถว4อะไรได้ไหมท่าน
มีแนวโน้มครับ มีแนวโน้ม นะครับแล้วก็จะพยายาม ทำเต็มที่นะครับ
โดยเฉพาะมันจะเชื่อมโยงไปถึงภาค 9ในอดีตได้ไหมท่าน
ณตอนนี้มันยังไม่ได้เชื่อมยังไม่มีเชื่อมโยงกันถึงขนาดนั้นนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมคิดว่า แต่ว่าบางส่วนอาจจะมี ไปสัมพันธ์กันหรือเปล่า คนในพื้นที่มาสอบที่นี่บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกำลังดูอยู่
แสดงว่ามันมีกลิ่นอายใช่ไหมท่าน
ก็ เราตั้งประเด็นไว้เหมือนกันนะครับต้องบอกว่าเราตั้งประเด็นไว้เพียงแต่ว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงได้หรือไม่เนี่ยคงต้องรอเวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราพยายามเก็บข้อมูลเนี่ยจากสารตั้งต้นคือเด็กที่มารายงานตัวเนี่ย แล้วก็ รับว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถที่จะทำข้อสอบได้ตามนั้นจริง
ครับด้วยความเคารพว่าขบวนการมันผ่านมาถึงขั้นนี้กับคนที่กระทำความผิดแล้วเนี่ยตรงนี้ขั้นตอนมันต้องเป็นไงตัดสิทธิ์หรือว่าต้องเลื่อนลำดับสำรองขึ้นมาหรือว่าต้องยังไงฮะท่าน
นะครับ ตอนนี้พวกที่สละสิทธิ์ไปนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปหารือกับปจสเนี่ยเดี๋ยวผมกำลังจะไปที่ธรรมศาสตร์นะครับว่าจะหารือว่าคนที่สละสิทธิ์ไปจำนวนหนึ่งเนี่ยสัก 10% ของคนที่มารายงานตัวเมื่อวานเนี่ย เราจะทำยังไงต่อนะครับ เราจะประกาศรายชื่อเลื่อนลำดับขึ้นมาไหม นะครับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อาจจะต้องเลื่อนขั้นตอนบางอย่างที่เช่นการตรวจโรคการสัมภาษณ์ออกไปไหมเพื่อให้เรามีเวลาได้ทำงานมากขึ้นนะครับ แต่ขอยืนยันว่า ถึงแม้เราจะเลื่อนตำแหน่งสำรองขึ้นมาก็ตามเนี่ยเราก็ต้องดูใน list ของผู้สงสัยผู้ต้องสงสัยอยู่ดีว่ามันอยู่ในกลุ่มไหม
ครับ
ถ้าอยู่ในกลุ่มเราก็คงจะต้อง ดำเนินมีวิธีการดำเนินการเพื่อให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น
โอกาสที่จะล้มกระดาน 200,000 กว่าท่านเนี่ยที่เข้าสอบเนี่ย มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
ผมขอดูวันนี้อีกวันหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่าการจะล้มกระดานอย่างที่ว่านี่คือสอบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
การที่จะสอบใหม่ มันต้องดูเรื่อง ผลกระทบหมายถึงว่า ผลกระทบว่ามันวงกว้างไหมผู้กระทำผิดมันวงกว้างไหมมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่เทียบกับผู้ที่เขาไม่รู้เรื่องอ่ะ ที่เขาจะได้รับผลกระทบอีกรูปแบบหนึ่งถ้าจัดสอบใหม่อะไรเงี้ยคือผมต้องพิจารณาชั่งน้ำหนักดูต้องคุยกับหลายส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการศึกษาเองนะครับหลายๆส่วนเพื่อจะได้หาข้อ ยุติที่ดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าคือคนที่ เราสงสัยเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้เข้าสู่ระบบละคือสละสิทธิ์ไปอันนี้ยืนยันได้ว่าคนที่สงสัยว่ามีส่วนเนี่ยเขาก็ออกไปนอกออกไปจากระบบการคัดเลือกแล้ว ครับแต่ว่า อย่างที่เรียนนะครับคือการรับรายงานตัวคือ เมื่อวานมีสื่อบางสำนักอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่ารับรายงานตัวหมายถึงเข้ารับราชการเลยไม่ใช่นะครับต้องมีกระบวนการอีก 2-3 ขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายตรวจโรคนะครับการสอบสัมภาษณ์การสอบทัศนคตินะครับมันมีอีก 2-3 ขั้นตอนก็ เท่าที่อย่างเมื่อวานนี้ผมถามบางท่านสอบมาแล้ว 3-4 ครั้งครั้งนี้ถึงจะได้นะครับผมว่า เราจะได้รับความภาคภูมิใจมากกว่าถ้าเราทำด้วยตัวเราเองนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนคือ เราต้องการคนที่มาเป็นข้าราชการที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราคงจะไม่ปล่อยให้ คนที่ต้องสงสัยหรือว่า ต้องสงสัยในความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยเข้ามารับราชการเราก็จะพยายามทำอย่างดีที่สุดนะครับ
ถ้าสอบถามนิดหนึ่งคนที่รับสารภาพมีไหมที่บอกว่าเขาทุจริตยอมรับเลยว่าโกงข้อสอบมีไหม
โกงข้อสอบคืออะไร
คือหมายถึงว่าทุจริตสอบ เนี่ยมีกระบวนการ
มันมีหลายรูปแบบนะมันมีหลายรูปแบบ
เขามีคนที่รับสารภาพแล้วใช่ไหมฮะว่ามี
มีหลายรูปแบบมีครับมีผม เราให้ทำเอกสารบันทึกรับสารภาพไว้หมดนะครับ
งั้นตอนนี้เราก็
แล้วก็สอบถามข้อมูลไม่ใช่แค่รับสารภาพเราก็สอบถามข้อมูลที่สำคัญแล้วผมขอเรียนว่า เราได้ข้อมูลที่สำคัญหลายอย่างที่สามารถนำไป ดำเนินการต่อได้ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ก็คือเพราะว่ามีการทุจริตจริงแล้วล่ะณขณะนี้แล้วทีนี้คนที่สละสิทธิ์ไปแล้วคนที่บอกว่าโอเคผมที่มันก็ต้องไปเช็คบิลดำเนินคดีย้อนหลังจากการโดยถูกไหม
ไอ้ตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับคือตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยขอให้เสร็จก่อนเพียงแต่ว่า อย่าไปพูดว่ามีทุจริตจริงแล้วเลยนะครับเพียงแต่ว่า มีการดำเนินการบางอย่างที่ค่อนข้างจะ สื่อไปทางนั้นครับอย่าเพิ่งไปบอกนั้นเลยเพราะว่า เราอยากให้มันสรุปทั้งหมดก่อนนะครับ
กลุ่มเป้าหมายที่เราได้มีการแบบจำกัดวงไว้ว่าอาจจะมีเข้าข่ายทุจริตเนี่ยประมาณกี่คนนะครับท่านในรอบนี้
ก็มา 10%
10% ของทั้งหมด
อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อวาน10 กว่าเปอร์เซ็นต์ 10% จากที่ฮะจากบัญชีที่เร
10% จาก500หรือไงท่าน รับ
จากพันเศษเลยนะฮะ
าประกาศชื่อไว้
พันใช่ไหม
ที่สอบผ่าน
ครับประมาณนั้นนะครับผมเรียนว่าประมาณนั้นนะครับ
ประมาณ100 กว่าคนประมาณ
ก็ประมาณแต่ว่าจะถึงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีกทีเพราะว่า
100 บวกลบ
ปัจจัยมันหลายอย่างฮะแล้วก็ความยากต้องเข้าใจว่าเราทำงานจากศูนย์นะครับ ชุดผมเนี่ยทำงานจากศูนย์หมายความว่าอะไร เราไม่ได้มีพบหลักฐานการทุจริตเลยนะครับในสนามสอบนะครับเราทำงานจากศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องค่อยๆดูไป บางทีอาจจะไม่ทันใจสื่อมวลชนบ้างนะครับแต่ว่าผม ขอรับรองว่าเราทำงาน อย่างเต็มที่พยายามที่จะคัดกรองให้ได้คนที่มีความสามารถมีความซื่อสัตย์สุจริตจริงๆเข้ามาเป็นตำรวจไม่ต้องห่วงครับเพียงแต่ว่าเราต้องขอความเข้าใจว่าเราทำงานจากศูนย์จริงๆนะครับ
ศูนย์นี่คือจากโซเชียลใช่ไหมท่านความหมาย
ก็คือจากโซเชียลส่วนหนึ่งจากข้อมูลต่างๆคือเราไม่ได้ตรวจพบเหมือนที่ภาค 9อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วภาค 9เนี่ยเราเจอคนทุจริตในห้องสอบถูกไหมฮะแต่เนี้ยเราไม่พบครับ
ในส่วน 10%เนี่ยครับเราต้องมีการดำเนินคดีเขาไหมหรือว่าขึ้นบัญชีดำว่าไม่ให้สอบอีกต่อไปในอนาคตเนี่ย
ผมคิดว่ามาตรการต่างๆต้องมีมาแน่ครับถ้าเป็นความผิดอาญาก็ต้องดำเนินการถ้ามีพยานฐานนะครับอันนี้เราต้องดำเนินการอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ขอดูข้อมูลรายละเอียดพยานฐานก่อนผมไม่อยากจะ ไปพูดในลักษณะที่รับรองอะไร ในอนาคตนะครับเพราะเรากำลังทำงานอย่างหนักเนี่ยเมื่อคืนนี้กว่าจะเสร็จเนี่ย 5 ทุ่มกว่านะครับทีมงานของเราอ่ะตั้งแต่เช้านะครับเนี่ยวันนี้ผมต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าผมคิดว่า วันนี้ก็น่าจะดึกอีก นะครับก็ขอความกรุณานิดนึงว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ทันใจครับ
สัปดาห์หน้าน่าจะชัดเจนกว่า
ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าจะมีความชัดเจนในที่นี้หมายถึงว่าชัดเจนในเรื่องของข้อมูลความเชื่อมโยงหรือไม่ก็อาจจะมีเครือข่ายบางอย่างที่สามารถที่จะนำเสนอได้ต่อสื่อมวลชนนะครับผมก็พยายาม ทำเต็มที่แหละ ไม่ได้หยุดเลยทีมงานก็ทำเต็มที่นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ข่าวสารสำคัญครบทุกประเด็น ติดตามได้ใน Dailynews Today ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16 น.ทาง Dailynews Online
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ dailynews.co.th